สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันในหัวข้อที่ว่า ใครกันที่กำลังจะเข้ามาตามรักตามจีบตามตื้อตามรังควานคุณ ใครกันที่กำลังจะเข้ามาตามรักตามจีบตามตื้อตามรังควานคุณเอจะใช้ไพ่ Red Rose นะคะ กุหลาบแดง Red Rose ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์และยิปซี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้ คำทำนายออกมาแม่นยำและ เด่น ชัดใน ทุกด้าน สาธุสาธุสาธุ มีสาวโสด หนุ่มโสด ก็ได้นะเนี่ยหนุ่มโสดที่ ทำงานทางด้าน คอมพิวเตอร์ มีสาวโสดหนุ่มโสดอยากจะชวนคุณไป เที่ยวแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนชอบแบบ เป็นคนที่แบบชอบเซลฟี่อ่ะเป็นคนที่แบบชอบออกกล้องอ่ะ เนี่ยผู้ท้าชิงผู้แข่งขัน มีสาวโสดหนุ่มโสดอ่ะมีสาวโสด มีสาวโสดหนุ่มโสดที่แบบ อยากจะท้าชิงอยากจะแข่งขัน เขา กำลังท้อแท้ว่า คุณอาจจะไม่เล่นด้วย แต่เขาจะลองเสี่ยง เสี่ยงดูสักที คนคนนี้เขาอยากจะชวนคุณน่ะไปกินเหล้า เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีตังค์ เขาค่อนข้างจะเครียดเรื่องคุณนะ เขาอยากจะ เนี่ยอยากจะมาเป็นเพื่อนกับคุณเนี่ยแหละดูลักษณะแล้วอ่ะมันก็คล้ายๆกับว่า เป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ไหมเพราะตัวเขาเองอ่ะเหมือนกับยังหวงความโสดอยู่ คนคนนี้ เขาก็ เปิดใจที่จะ มอบความรักให้คุณนะ แต่เขาก็ยังลังเลที่จะ เขาก็รู้สึกลังเลอ่ะกับหลายๆอย่างอ่ะที่ มันเกิดขึ้นเขาก็ อยากจะให้คุณเนี่ย เขาก็ไม่คิดว่าตัวเองอ่ะ เหมาะสมกับคุณหรอกนะ มันเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้มีผู้หญิงอ่ะ เห็นไหมมีสาวๆสวยๆเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็ดูว่าผู้ชายคนนี้จะมอบดอกไม้ให้ใคร แล้วก็อันเนี้ยเป็นสาวสวยผู้ท้าชิงเนี่ย Singing Contest น่ะเหมือนกับว่า เป็นผู้ที่ จะมาท้าชิง ตัวเขาเองเขาก็แบบเหมือนกับว่าเนี่ย เตรียมเก็บกระเป๋าหนีอ่ะเหมือนกับว่า เขาไม่มั่นใจในตัวเองว่าคุณน่ะจะเอาเขาไหม มีสาวโสด หนุ่มโสด มีสาวโสดหนุ่มโสดที่เขา มีความรู้สึกว่า ตกหลุมรักคุณ เนี่ยเหมือนอยากจะชวนไปกินข้าวอยากจะเป็นแบบประมาณว่าเนี่ยมาร่วมงานกันไหมเหมือนตบมือแปะๆเงี้ยเหมือนแบบ ป่ะ เพื่อนไปกินเหล้ากันอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับว่ามีสาวโสด หนุ่มโสด ตกหลุมรักคุณ แต่เขาอะมองว่าคุณอะมีตัวเลือกเยอะนะเพราะเนี่ยการแข่งขันเนี่ยผู้ท้าชิงเนี่ย The Contest ก็คือ เนี่ย เป็นผู้ชายที่มีคนมาชอบเยอะแยะเลย เขาไม่คิดว่าคุณน่ะจะเลือกเขาอะเขาก็เลยแบบ เครียดเนี่ยเครียดจนปวดหัวเลย เขามองว่าคุณน่ะมีชื่อเสียงแล้วก็มีตังค์หน้าตาดี คนคนนี้เป็นสาวโสด เป็นหนุ่มโสด เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนรวย มีคนมาชอบเยอะ เขา มองว่าตัวเขาเนี่ย มีคู่แข่งทางความรักเยอะ เขาไม่มั่นใจในตัวเอง มากด้วย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีคู่แข่งเยอะแยะเลย เขาก็เป็นแค่หนึ่งใน เขาเรียกว่าเขาคือหนึ่งในผู้ท้าชิงอ่ะ เนี่ย เหมือนเขาคิดว่าเขาก็คือหนึ่งในผู้ท้าชิง คนคนนี้เขาเป็นคนโสด เขามีความรัก มีความจริงใจ เขามอบหัวใจให้คุณ ความที่ว่าเขาจริงใจกับคุณน่ะ เขาก็เลยเครียด เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า มีคนมารักมาชอบคุณเยอะ มีผู้หญิงมาชอบคุณเยอะ เขาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกของคุณ นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะ คนคนนี้เขา ยังรอคอยด้วยความหวัง เห็นไหมว่าผู้หญิงคนนี้อยู่คนเดียว ผู้หญิงคนนี้ก็อยู่คนเดียว ผู้หญิงคนนี้ก็อยู่คนเดียว ส่วนผู้ชายคนนี้ก็นั่งทำงานไปอะไรเหมือนกับว่า เขาก็ มีความสุขที่ได้แอบรักคุณ คนคนนี้เขามีความสุขที่ได้แอบรักคุณ เขาอาจจะ ร้องเพลงให้คุณ แต่งเพลงให้คุณ นั่งดีดกีตาร์นึกถึงคุณ คนคนนี้เขาเต็มใจที่จะ รอคอย คนคนนี้เต็มใจที่จะแอบรัก เขาอาจจะแต่งเพลงให้คุณ เขาอาจจะร้องเพลงให้คุณ เขาก็ รู้สึกหวาดหวั่นว่าสักวันน่ะคุณก็คงจะไปแต่งงานกับคนอื่น เขาก็ยังเห็นคุณตั้งใจทำงานหาเงินนะ เหมือนเขามองว่าคุณเป็นคน ขยันทำงาน เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนขยันทำงาน ขยันหาเงิน เขาก็เต็มใจที่จะรอ ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสที่จะได้สารภาพความรู้สึกในใจที่เขา ร้อนรนทุรนทุราย เขาก็ ไม่อยากจะให้คุณน่ะรู้สึกแย่กับเขา แต่เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนมีชื่อเสียง มีคนมารักมาชอบคุณเยอะ เขามองว่าตัวเขาเองอ่ะมีคู่แข่งทางความรักค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยแบบมิอาจเอื้อมที่จะใฝ่ฝันถึง คนที่ เขาไม่คู่ควรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ